สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานสะท้านทุ่ง คลิปนี้ก็ มาล้างรถนะครับ เกี่ยวเป็นเจ้าสุดท้ายไปเมื่อเช้านะครับ หกไร่นะครับ นี่ก็คันจานดุยก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำกระเด็น กระเด็นถูกโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ โอ้โหว่า กว่าจะล้างเสร็จนะครับ นี่ ดูดินเป็นกองนะครับดูครับ เนี่ย ดินที่ติดแท็กมานะครับ นี่
ร้อนนี่มันพร้อมใช้ได้เลย
ต้องใช้ได้เลย
เออ
นี่เขากำลังไลฟ์สด เด็กทีมงานสะท้านทุ่งไปเปิดดูเถอะ
เขาจะแต่งงานคนไอ้รถเด็กรถ
ต้องมุดเข้าไป ล้างข้างในเลยนะครับ ก็ใช้เป็นปั๊มหางนะครับเครื่องเบนซินครับ นี่ครับ ก็แรงดีนะครับน้ำ ชมกันยาวๆครับ อู้น้ำน้ำเปียกโทรศัพท์ ก็ผัดกันนะครับคนละ คนละพักครับ เพราะว่าอากาศ มันหนาวด้วยนะครับ น้ำ จะเย็นหน่อยครับ ไหน อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเขาก็เกี้ยวค่อยล่างไหม บอกไปล่างนู่นก็บ่มี น้ำอ่ะ
แล้วมันไม่ไม่ไม่เป็นเหงื่อแว่นที่เราใส่ต้องต้องผ้าต้องทับนี่แหละใส่อย่างเงี้ยแหละแล้วก็ให้แว่นมันทับผ้าอีกทีนึง
เดี๋ยวเปลี่ยนกันบ้างครับ ขี่ได้ไม่นานครับมันหนาวด้วย ต้องผัดกันครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับล้างรถเกี่ยวกัน โอ้กว่าดินตรงแท็กจะออก นี่ล้างปากครับ <laughs> ขนาดล้างกลางแดดเลยเนี่ย ก็ปิดฤดูกาลครับ ก็จะมีเกี่ยวช่วง ปีใหม่อีกนะครับ ของเจ้าของด้วยแล้วก็ของพี่กิ่ง แล้วก็ของจานดุย นี่ก็ล้างเก็บก่อนครับช่วงนี้ยังไม่มีงานครับ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่ามาทางนี้นะ มาทางนี้เป็นเรื่องเลยนะ แหม่มีผ้าถูเลยครับ จกระวังสะบัดมาทางนี้นะ ข้างล่างล้างเสร็จแล้วครับช่วงล่างก็ ขึ้นไปข้างบนครับ นี่ผมก็เปียกหมดเลยนะครับขนาดล้างกลางแจ้งยังหนาวเลยครับ นี่คันจานดุยก็เรียบร้อยแล้วครับ สายมันไม่ถึงนะครับสายสั้นต้องดึงสายช่วยคนหนึ่งครับ ว่าหนูน้ำเครื่องอยู่นะครับอยู่ท้ายนู่นเลยครับ ทั้งคาราบาวทั้งเอ็มร้อย โอ้เต็มเลยครับข้างหน้า ก็พอล้างเสร็จเดี๋ยวจอดไว้สัก สองวันนะครับให้ดินแห้งก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเอาเข้าที่เก็บนะครับ โอ้ย จับข้างบนก็ต้องระวังนะครับมันลื่นนะครับ แล้วน้ำก็แรงด้วย จานดุย ต้องผัดกันฉีดนะครับ ว่าหนาวเลยครับ นี่ล้างกลางแดดยังหนาวเลยครับ
ต้องโยกสายกลับมา ตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดเลยอ่ะ ต้องไปอ้อมสายกลับอีกฝั่งนึงอ่ะ
ย้ายเครื่องมาล่ะ ย้ายเครื่องไปตรงนู้นน่ะ
เขาฉีดกันหน่อยๆนะ อยากเห็นเลยนะเออ ว่าไปไม่รู้ฉีดตึงเลยนะ สั่งก่อนหน้าบอก เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน แล้วโยกไปอ้อมเราเลย งั้นไปรออยู่ข้างบนนะ
ขี่หม้อน้ำมาด้วยเลยนะครับ
ต้องย้ายเครื่องไปฉีดที่ฝั่งนู้นไง
ก็ สำหรับฤดูกาลนี้ก็ หมดแล้วนะครับในงานเกี่ยวของ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ ฤดูกาลหน้าครับ สำหรับรถเกี่ยวของทีมงานสะท้านทุ่งครับ นี่ก็ล้างล้างเก็บแล้วครับ <laughs> เวลาหาไม่เจอ อ่ะก็มาฉีดหม้อน้ำคันจันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่า ใครจะมาขับเอ่อคันนี้นะครับแทนอาจารย์จิต เดี๋ยวรอติดตามครับฤดูกาลหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ